นี่โตนะ สีดูเลย ยามปลาไหลครับ นี่ต้ม สวัสดีครับ ครับผม บรรยากาศเช้าๆครับมื้อนี้ก็มายามเบ็ดปลาไหลคือเก่าล่ะ มากับลบอิสานเมืองเหนือครับผม กับบรรยากาศกลางทุ่งในทุ่งนาครับผม ไปยามปลาไหลยามมื้อเช้า แต่บอกว่ามื้อคืนนี่เด็ดครับผม มื้อคืนนี่ แต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็ที่บอกว่าจังซี่เลย มื้อคืนซัดไป 22 ตัวครับผม ครับผม ตอนนี้เช้าก็ติดตามเลยครับผม ครับผม ยามมาเรื่อยๆ <laughs> เห็นทุ่นตัวหนึ่งครับผม พุ่นอยู่กลางน้ำที่จะเอาได้ครับ <laughs> พุ่นครับผม อยู่กลางน้ำ โอ้ น้ำมันขึ้นคักขึ้นแน่เลยครับผม ฝนตกมื้อเช้านี่ครับ ขึ้นคักเลย เบิ่งน้ำไหลคักครับผม โอ้ มาเมื่อคืนนี่ แถวนี้ยังแห้งอยู่เลยครับผม ยังเป็นพื้นดินอยู่เลยนี่ มาตอนนี้บ่เหลือหยังแล้วครับ พุ่นครับ กลางน้ำพุ่น พุ่นน่ะ ครับผม ตาย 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 แบบนี้จะไหวปะครับเนี่ย เอาครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับผม ว่าสิมีโตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ ตอนเช้านี่ยังบ่ทันพ้อครับผม น้ำมาแฮงครับผม สงสัยปลามันทันได้ขึ้นครับ มันกินเหยื่อบ่ทันครับ น้ำแฮงอีหลีครับผม ครับผม โดยกู้เบ็ดกันครับ ครับผม คาดว่าหม่องนี้หายครับผม <laughs> ถืกมื้อคืนนี่ครับ หม่องนี้ก็ได้ตัวหนึ่งมื้อคืน ยังมาเช้าผมหาบ่เห็นครับผม โฟมเสีย น้ำมันขึ้นครับผม มันจะอยู่แต่จะถืกคือเอาครับ ตัวนี้ โอ้ น้ำมาแฮงครับ ครับผม เห็นไหม มุดน้ำนี่ครับ ได้มุดน้ำแท้ อะไรเนี่ย <laughs> สมพรปากครับ เมื่อคืนบอกว่าเอาถังออกซิเจนมาเนี่ย จะได้ใส่อีดีถังออกซิเจนนี่ ตักบาดาลน้ำครับผม เมื่อคืนจุดนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ จุดนี้นุ่นครับ ตัวนี้ ยังมื้อเช้ามันสิเอาอีกวะ
โอ้ เขาใน
แต่เบิ่งแล้ว แต่มันเบิ่งบ่ออกครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง มันดึงลงหน่อยๆ มันก็ทุ่นก็จมแล้วครับ
อ๋อ มีตัว มีตัว
มีตัวพะนะ สิดูว่าจึงสมกับมุดน้ำ
โอ้
ยำ มะ
ใส่ไง ใส่ไง
ใส่ไง เออ ใส่ไงครับผม ลุ้นกันครับผม ใส่ไง ใส่ไงพะนะ ใส่ไง ใส่ไง รอบเช้าครับผม รอบเช้า รอบเช้า เพิ่งขึ้นนะครับ ตัวแรกครับผม ตัวแรกของรอบเช้าเลยครับ ตัวแรกของตอนเช้าเลย ใส่เวลาจังหน่อยครับผม เอาครับข่าวเลยครับผมมาตัวใหญ่นะครับตัวเบิ้งตัวใหญ่ครับใหญ่ทำไดเอาเฉลยตัวกันนะ โอ้ครับตัวนี้โอ้ใหญ่ครับผมใหญ่เฮ้อ โอ้โห สองตัวซ้อนครับมือขึ้นจุดนี้กับตัวหนึ่งครับผม จำได้เลยครับผม จุดน้ำมันเศร้าอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้โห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 ตัวพันกาครับ ผาดว่าต้นมัน น้ำมันขึ้นนี่แหละครับ น้ำบ่ขึ้นกับบ่ปานใดดอก น้ำขึ้นนิดหน่อยก็เลยโอ้ นะครับผม ได้ต้มแน่นอนครับเช้านี้
บรรยากาศโคตร
อ่ะยกให้พี่น้องมึงนะตัวแรกอะตัวแรกส้มเช้าครับผมเจ๋วครับผม <laughs> เขาเรียกว่ามุดน้ำยามปลาไหลครับ <laughs> มุดน้ำยามปลาไหลครับผมครับครับผม ครับผมแล้ว แต่มีอีกแล้วไทยเบิ้งอีกครับผม เอาเรือครับผม เห็นโฟมเลยพอนะตัวที่สองครับผมของเสานี่ครับผม มีอาการครับผมมีอาการ ครับผมลุ่นกันเลยครับผม
น้ำ
ลุ่นกันเลยลุ่นกันเลยน้ำไหลครับผม โอ้ยน้ำแห้งครับ ตกไม่อีกแล้วครับฝน ตกแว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 กเลย กล้องมันเปียกหมดเลยครับตอนนี้ เอา ห่างกับสร้างหัวมันว่าตะดี ภาพสวยๆให้พี่น้องให้น้องเบิ้ง ตั้งได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ก็สิได้แต่ละคลิปก็ลำบากอีกจังหน่อย กำลังใจ สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้พี่น้องครับผม หาไม้ไหมครับผม หาไม้ใส่เบ็ดใส่หยัง อายุหากินกันไปครับผม
โอ้บ่อยู่อ่ะ
ฮะ บ่อยู่โอ้ยครับผมตัวนี้ฟาดครับผมฟาดฟาดตัวที่สองฟาดครับผม ครับผมรอบตัวต่อไปครับผม ครับผม มีการอีกแล้วพอนะ โฟมหายครับอันนี้ก็ได้ จมลงไปข้างล่างคุณ ติดตามผมมีโตวะ เมื่อกี้ก็รุดไปตัวหนึ่งครับรอบเศร้าครับผม รอบเศร้าตอนนี้ก็มีอยู่แต้มเดียวคือเก่าครับผม โอ้หาแต้มสองลำบากครับ
โอ้มีโตมีโต
มีโตพะนะสีนะใครได้ยินครับว่ามีโตนี่เจ๋วเลยครับผม มีโตพะนะ ตัวหน่อยตัวใหญ่ไปเลย ค่อยติดตามกันครับ โอ้ฝนก็เริ่มไหม้แล้วครับผม ครับผมตัวงามครับผม มา ตัวที่สองรอบเศร้าครับผม ครับผม ช่วยพี่น้องเหมือนกันนะงามๆกันนะ เจ๋วครับผม เก็บครับผม สรุปย่ำเศร้าครับผม ปลาไหลสองตัวครับผม กับปลาคอกับปลาเข็งครับผมมา เห็ดเมนูอย่างเข้ามือนี่ต้มมันเนาะ
ต้ม
ต้มส้มครับผม ครับผมค่อยติดตามครับผม ครับผมมาถึงตอนการต้มครับวัตถุดิบ ปลาไหลครับผม เครื่องก็มี ตะไคร้หัวหอมกระเทียม มาใส่ครับผมต้ม <laughs> กระเทียมมาใส่ <laughs> ลง
อย่ามาใส่กัน
ตะไคร้ครับผมตะไคร้ ต้อยตะไคร้แล้วก็ตำครับผมตำโขกๆใส่กันแล้วก็พริกแกงครับผม อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้คือพริกแกง ครับผม
เครื่องบ่ถึงนี่ข้าว
เครื่องมาถึงนี่ข้าวครับผม ข้าวเดียวครับเฮ้ย <laughs> ข้าวดีๆครับผมนะ เดี๋ยวต้องตะเบิงตอนต้มครับผม ครับผมมาถึงขั้นตอนต้มนะครับผม ใส่เครื่องก่อนครับผม เครื่องที่เขาตำนะครับพริกแกงอะไรที่เขาตำใส่กันนะครับ โอ้หอมฉุยครับผมใส่เครื่องลงไปรู้สึกได้เลย ครับผม
รู้สึกได้ว่าเป็นน้ำมันที่
<laughs> รู้สึกได้ว่า จังครับผม นี่ครับล้างครกครับผม น้ำล้าง ตอนล้างครกคนๆครับผมตะเละตะเละไอ้แจ๋ว เกลือใส่จังไรครับผม เกลือใส่คิว อันนี้ นะครับเกลือใส่จังน้อยส่วนรวมนะครับใส่เกลือก่อนใส่ปลา เล็กน้อยครับผม โอเคครับผม เกลือตัดกินครับผม รอเดือดครับผม รอเดือดกัน รอเดือดดีๆครับผม
โอ้ยเราข้าวไว้ใส่ดิ
มีอยู่บ่
น้ำหอม
มีอยู่บ่ มีอยู่บ่
หอม
มีใส่ นี่ก็เอามาใส่ครับผมแล้วแกะข้าวครับผม ครับผม น้ำเดือดแล้วครับบุกบุกบุกแล้วเบิ้งเกลือกับตอนนี้เป็นไรครับผม นี่ครับผมนี่เชฟละจัดการครับผม เจ้าครับผม สวยงามครับผม
มัน
วันนี้ต้ม6 ตัวครับผม จังๆ ยอดครับผม ครับพี่น้อง มีเด็ดมีเด็ดแน่นอนครับผม เจ้าครับผม เดี๋ยว ไปติดตามครับผมขั้นตอนการปรุง ครับผมถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับผม ปรุง
เปื่อยแล้วครับ
เปื่อยๆครับผม
ปรุงแล้ว
สวัสดีครับผมตามที่ชอบเลยครับ มักรสชาติไหนกันจัดเลย ผงนัวครับผงนัว โมจะไม่ครับไม่ใช่หลายเด้อใช่หลายไม่ใช่เสียเพิ่น <laughs> โอ้แจ๋วครับโอ้ยน่ากินครับผม
สุดยอดครับ
น้ำปลาครับผม สมีนะครับผมเอ้ยมันต้องใช้ยังไงสามอย่างพ่อสามอย่างสามอย่าง เกียร์หนึ่งซี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวไปติดตามผมไปติดตามอีกครับผม เดี๋ยวผักมาใส่ ครับผมมาใส่ผักครับผมต้นหอมผักชีครับผม บึบเลยจัง ครับผม ยังมีแหละ ครับผมมาเดี๋ยวอีกทีนึงเขากับปรุงเลยครับผม มาเบิ่งตอนปรุงเลยไปเลย มาครับผมมานี่ครับผม หมอเลย นะครับผมกันน้ำกันเด้อจดกินข้าวน้ำกันเฮ้าขอซอกครับผม ที่รัวๆเลยรัวๆเลย
เอาไปเที่ยงหน่อย
หนึ่ง ครับผม จัง
เต็มปลาเขาเลย เต็มถาดครับ
จังครับผมจังจัง จัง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  ฮะฮะให้พี่น้องมึงนี่ใกล้นี่ เงินถาดครับผม จังครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันเด้อ มามาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเลย เอาเลยเด้อมาเลย จังจังเอาปลาไหลครับผม เป็นปลาไหล แต่มึงตัวพี่น้องมึงครับผม ปื้อครับผม จัง
มามามา
ผมงามครับผมเดี๋ยวเจ้าพี่เป้ยเลย เฮ้ยลองดูครับผม มามาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันครับผม
เปื่อยมันเฮ็ดปนครับ
จังจังครับผม เด็กสดๆใหม่ๆเลยครับผม จังครับผม
ไว้ที่สุดเย็นๆพอแล้ว
ปอกก่อนปอกก่อนปอกเลย
หลงดิน อ่อนไปยังครับ
ยอดครับผม
ไม่ใจเลย
อย่างแล้วก็ลูกทุ่งนั่นเองครับผม
น้ำหวาน
มันเป็นไปบ่ได้แนวนี้
น้ำตุ้มครับผม น้ำตุ้มน้ำตุ้ม สุดยอดเลย มาหาทางบัน พันอีคิวครับผม สุดยอดเลย
เหมาะ
สุดยอดสุดยอด หลายครับปลาไหล แต่หลอบเศร้าน้ำท่วมครับมันขึ้นนี่โอ้จังมันขึ้น แต่หลอบเศร้าน้ำท่วมก็เลย ใส่ตอนต้มให้พอพี่น้องเบิ้งสุดๆเลยครับมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อ ต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีครับผม
ผมที่ผมห้อย
อืม อืม
ที่ผมห้อย
อืม
เอาวะ
เหนื่อยกัน ถึงมห้อยกันเลย พริกผงห้อยครับผมเพิ่มความเผ็ด เผ็ดคุ้มผ่อนเลยก็
ครับยังไงครับ
จัดไป จัดไปจัดไป เอาที่สุด สมกับไปดินรถไม่เดี๋ยวเขา
มุนหนาหมามาเลยสิ
<laughs> พวกชอบเป็นมุดน้ำหาครับหาปลาไหล <laughs> มุดน้ำยามปลาไหลครับโอ้ น้ำเลิกกันครับผมเพียงเอวนะ คือตัวไหนถือนี่คือทุนนี่หายเลยครับ มันจำหมองบ่ได้คือบ่ได้กินครับ แต่จำบ่ได้อยู่มัน3-4หลังครับ มันหาบ่เห็นครับน้ำมันไหล
มามา
โอ้
มามา เสียบของเสียบ
เมื่อใส่ของเราน้ำกัน พี่น้อง ตุ้มครับผมน้ำตุ้ม
ผมยังอ่างนั่น
น่าตุยตาเลยวะ
น้ำตุ้มครับน้ำตุ้ม
น้ำมะตูมโซดา
<laughs> โซดาจังน้อย
ออกขมๆป่ะ จะใส่บีน้ำ
เออบัว
บีอะไรไม่ใส่
โอ้ยผักเป็นผมนี่สุดยอดเลย
มาหาเลยตรงนั้น
โอ้ยท่านหอนย่ำเกิด
อันใหญ่อยู่แถวนี้ ไปก็ตลาด ไปกินคมอันใหญ่เลย เดี๋ยวครับ
เนี่ยมา
หางสุดสำหรับผมบ่มักหรอกหางสุดอ่ะ
นี่ ครับ
ผมมักใส่ครับ <laughs> ผมมักเครื่องใส่ครับผม
อันนี้ไข่เนี่ยครับลูกพี่
โอ้ใคร
ไข่
ผมมักใส่ครับผม ใส่มันที่หนึ่งสำหรับผมเลย
ไปตำรวจเนี่ยตำรวจไปแก้มือ
คุณหล่อครับผม เราต้องมาเด้อ เราสองกันครับ จังจัง
ก็มีไงที่บ่เบิด
คนเจ้าหน่อยพี่น้อง ทำกันได้ทำกัน มามา ไรเนื้อครับขัดเครื่อง แซ่บเยอะ กระดูกป้อยครับตัวนี้กระดูกป้อยพอดี กำลังงามเลย ตัวนี้แหละ ตัววัน4-5 ขีดนี่กำลังดีครับนำกระดูกป้อย7-8 ขีดมันจะเข่าเกินหด จังจัง
ไม่ได้หรอ
หางสุดอีกแล้วครับผม หางสุดอีกแล้ว
มาครับ เป็นในหางสุด เพราะว่าขึ้นหางมันค่อยจับมันอยู่ดี แม่นบ่
เหนือ
บ่มีทาง
เขาว่ามันแสบแต่ว่าผมบอลไปเลยเขาว่าเขาไอ้ในความคิดผมนะคือมันยำไงครับผม แต่ผมว่ามันกับบริวัติไหนหรอก ผมมักหัวสุดครับ <laughs> แต่ตัวนี้หัวสุดทะเลงดี <laughs> ก็สิบรรยายคำใดให้พี่น้องฟังครับผมต้องไปลองเฮ็ดกินเองสำหรับคนมักนะครับ สำหรับคนมักผมว่าสิ่งที่เลย เป็นได้กะมื้อนี้กะ เกาคำลาก่อนเลยก็ครับผมดีก่อนนี่ก็ฝากช่องนะครับผมฝากติดตามไปเด้อ ช่องอิสานเมืองเหนือครับผม สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ลาพี่น้องครับผมครับผมสวัสดีครับ